มิน พีชญาลั่นแฟนหนุ่มพร้อมแต่ง ไม่เปิดหน้าเพราะให้เกียรติ แย้มแพลนอนาคตไว้แล้ว ก็เพราะเป็นเพื่อนกันมานานถึงสิบปี รักครั้งนี้เลยแฮปปี้รู้ใจกันไปหมด สำหรับนางเอกสาวหน้าหวาน มิน พีชญา หลังเปิดตัวคบแฟนหนุ่มนอกวงการอยู่ แต่เจ้าตัวไม่ยอมเปิดหน้าให้เห็นชัดๆ ทำเอาหลายๆคนก็ลุ้นไปตามกันว่า สาวมินจะยอมเปิดหน้าหวานใจเมื่อไหร่ เจ้าตัวบอกว่าถึงแม้จะไม่ได้เปิดหน้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้ปิด เวลาไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันตลอดไม่มีพลางตัว อีกฝ่ายจะชอบตามไป support ตามงานอยู่เสมอ งานต่างประเทศบางงานก็ไป ถ้าเป็นคนใกล้ตัวก็คงจะเห็นหน้ากันอยู่แล้ว เพราะก่อนจะเลื่อนขั้นมาเป็นแฟน ก็เป็นเพื่อนกันมาก่อน เป็นความรักที่อยู่ด้วยกันมาทุกช่วงเวลา ตอนนี้ก็คบกันมาประมาณหนึ่งปี แต่เหตุผลหลักๆที่ไม่ยอมเปิดหน้า ก็เพราะอีกฝ่ายเป็นคนนอกวงการ ยังไม่พร้อมเวลาออกไปด้านนอก แล้วมีคนมาทักหรือจำได้ และอยากให้เกียรติอีกฝ่ายด้วย เลยต้องถามตลอดว่าพร้อมหรือยัง ช่วงนี้ก็เลยเน้นลงรูปที่เบอร์เบอร์ไปก่อน ถ้าหากถ่ายมาสิบรูป แล้วรูปไหนที่เบลอ ก็จะเลือกรูปนั้นลงเลย ทุกอย่างเกิดจากการคุยกันทั้งสองคน แล้วพอใจแบบนี้ทั้งสองฝ่าย แต่อนาคตจะเปิดหน้าตอนไหนยังไง ก็คงต้องถามอีกฝ่ายก่อน อยากให้อีกฝ่ายค่อยๆปรับตัว แต่ถ้าหากมีคนไปตามดู หรือเปิดวาร์ป ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าจะให้ลงรูปเองก็ยังก่อนดีกว่า ทั้งงานทั้งความรักและธุรกิจก็กำลังไปได้สวย และกำลังจะกลับมารับละคร หลังจากที่ห่างหายจากหน้าจอไปนาน หลายๆคนคงสงสัยว่าจะมีแผนแต่งงานหรือไม่ยังไง เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อม แต่ทางฝั่งครอบครัวอยากให้แต่งแล้ว เพราะแม่อยากมีหลาน ส่วนแฟนหนุ่มก็พร้อมแล้ว แต่ถึงจะเอ่ยปากว่ายังไม่พร้อม แต่ก็จะมีการพูดคุยอนาคตไว้บ้างแล้ว เพราะสาวมินแอบไปไปเปลยกะหลัดเพชรที่อยากได้ไว้ แต่ก็ขออุบไม่บอกว่าอยากได้กี่กะหลัด เพราะกลัวว่าถ้าเป็นข่าวจะเป็นการกดดันอีกฝ่าย มองว่าเรื่องเวลาไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะรู้จักกันมานานมากแล้ว ถ้าแฟนหนุ่มจะคุกเข่าขอแต่งงานตอนนี้ ก็ช็อก เพราะยังไม่ได้เตรียมใจอะไรไว้ แต่ก็คิดว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้ อยากให้เกิดขึ้นแบบธรรมชาติ เน้นความจริงใจ อีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องบอกว่า เพราะอยากกินไข่เจียวเป็นเหตุสังเกตได้ ก็เพราะเป็นคนที่ชอบช็อปออนไลน์ เลยลองสั่งกระทะไว้สำหรับทอดโดยเฉพาะ แต่สั่งก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดอะไรเยอะมาก แต่พอมีของมาส่ง ก็ทำเอาเจ้าตัวถึงกับตกใจ เพราะกล่องใหญ่มาก ซึ่งล่าสุดที่สั่งไปก็มีแค่กระทะ แต่พอเปิดออกมาถึงกับช็อก เพราะกระทะที่ได้มาใหญ่มาก เป็นกระทะแบบตะโกน ทุกอย่างที่อยู่ในเซ็ตใหญ่หมดเลย เช่นตะหลิว ฟอยล์ขัดหม้อ แต่อาจจะเพราะสั่งของตอนป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ตอนไข้สูง สี่สิบ เลยได้กระทะเบอร์ สี่สิบ มาเลย ถึงจะบอกว่าชินกับความโก๊ของตัวเองไปแล้ว